ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนปฐมบท ให้เสียงภาคไทยโดย นายกระเบื้อง เหลือเวลาอีก5 นาที เหล่าผู้เล่นระดับสูงจำนวน 8 คนกำลังรวบรวมตัวกันอยู่ณบนชั้น 4 ของดันเจียนเกาะคอก โดยผู้เล่นที่มีระดับที่สูงที่สุดใช้ชื่อในเกมมีนามว่าพีคซอส เขาอยู่อันดับ 16 จากผู้เล่นทั้งหมดของเกมเกมนี้ ที่เบื้องหลังของเขานั้นยังมีเหล่าผู้เล่นชั้นแนวหน้าอีกมากกว่า 200 ชีวิต ซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสมาชิกของกิลด์ที่มีนามว่าซิลเวอร์ไนท์ มันเป็นภาพที่รวบรวมเอาไว้ด้วยผู้เล่นชั้นยอดและดูน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง ประหนึ่งกับว่าพวกเขากำลังจะทำการรบพุ่งเพื่อทำการชิงปราสาทขนาดย่อมๆอยู่ก็มิปาน แต่ทว่าบรรยากาศอันแสนตึงเครียดนั้นกลับกำลังเผยออกมาทางสีหน้าและแววตาของทุกๆคน 4 นาที เวลากระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆ ความตื่นตระหนกของผู้คนในกิลด์มีเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ หลายคนขาสั่น หลายคนกัดเล็บ พีกซอสกวาดสายตามองออกไปรอบๆด้วยสีหน้าที่วิตกกังวล มือข้างที่จับดาบตอนนี้กำลังชุ่มฉ่ำไปด้วยหยาดเหงื่อ แม้แต่ตัวของฉันเองก็ยังไม่อาจสงบใจลงได้เหมือนกันสินะ ดันเจียนเกาะคอกนั้นตกอยู่ในการควบคุมของกิลด์ซิลเวอร์ไนท์อย่างสมบูรณ์ มอนสเตอร์ระดับบอสประจำดันเจียนแห่งนี้มีนามว่าเฮลกาโอ โดยที่มันจะปรากฏตัวขึ้นณบนชั้น 4 ของดันเจียนในทุกๆ 2 สัปดาห์ แต่ทว่าเฮลกาโอนั้นแข็งแกร่งมากจนเกินไป แถมกระบวนท่าการโจมตีของมันนั้นยังมีอย่างหลากหลาย จนเป็นการยากที่จะสามารถจับทางได้ นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องล้มเหลวในการปราบปรามมันมาแล้วมากถึง 5 ครั้ง ในช่วงเวลา 1 เดือนที่ผ่าน พีกซอสและเหล่านักรบชั้นแนวหน้าของซิลเวอร์ไนท์นั้นได้ทุ่มเทเม็ดเงินไปเป็นจำนวนมากมายกับการอัปเกรดอุปกรณ์ โดยที่พวกเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าในครั้งต่อไปจะต้องทำการกำจัดเฮลกาโอลงให้จงได้ หลังจากที่หมดเงินไปเป็นจำนวนมาก ทุกๆคนล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แต่ว่าเหล่าผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับเฮลกาโอมาก่อนแล้วนั้น ไม่มีใครเลยที่จะสามารถแสดงสีหน้าที่มั่นใจออกมาให้ได้เห็น 3 นาที อีก 3 นาทีหลังจากนี้เป็นต้นไป เฮลกาโอจะทำการปรากฏตัวออกมา พร้อมๆกับการเปลี่ยนให้สถานที่แห่งนี้กลับกลายเป็นทะเลเพลิง และไม่น่าเชื่อว่าเพียงแค่เปลวเพลิงที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นสามารถทำให้นักรบชั้นแนวหน้าเหล่านี้บางคนถึงกับต้องจบชีวิตลงได้ภายในชั่วพริบตา 2 นาที บรรยากาศภายในดันเจียนค่อยๆทวีความร้อนระอุมากยิ่งขึ้น ชิ พีกซอสต้องการจะเรียกขวัญกำลังใจของทุกคนกลับมาให้ได้ แต่ทว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังคงรู้สึกหวาดกลัวถึงขนาดนี้ ภาพความโหดเหี้ยมของเฮลกาโอยังคงตราตรึงอยู่ภายในหัวสมองของเขา มอนสเตอร์ระดับบอสที่กวัดแกว่งไม้เท้าไปมาด้วยร่างกายที่ลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิง ทำถึงขนาดนี้แล้วยังไม่เพียงพอที่จะเอาชนะมันอีกอย่างนั้นหรือเนี่ย หากว่าให้ผู้เล่นทั้งสิ้น10อันดับแรกเข้ามาช่วยขุมกำลังก็คงจะสามารถทวีความแข็งแกร่งขึ้นมาได้มากอยู่ก็จริงแต่ว่าพีคซอสก็ยังคงไม่มีความมั่นใจอยู่ดีว่าถึงแม้กระนั้นจะสามารถเอาชนะเฮลกาโอได้จริงๆอย่างนั้นหรือ แต่ว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้เล่นลำดับที่สูงที่สุดของกิล เขาจะต้องไม่แสดงความอ่อนแอออกมาให้ได้เห็น พิกซอสนั้นจำต้องสะกดข่มความกลัวเหล่านั้นเอาไว้ให้จงได้ เฮ้ยต้องทำได้สินะ พวกเราเองก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว พีกซอสสงบสติลง ขวดน้ำยาเสริมกำลังมากมายถูกยดซดเข้าไปเพื่อเพิ่มค่าสถานะต่างๆคนอื่นๆเองก็กำลังต่างทำในแบบเดียวกัน แต่ทว่าทันใดนั้นเอง1 นาทีสุดท้าย เอ๊ะ ผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก อะไรนะ สายตาทุกๆคู่ต่างก็จับจ้องไปยังทางเข้า มีเด็กหนุ่มผู้เป็นปริศนาผู้หนึ่งกำลังเดินย่างกรายเข้ามาอย่างช้าๆน่าแปลกยิ่งนักเด็กคนนี้ใช้ผ้าคลุมทำการกำบังร่างเอาไว้อย่างมิดชิดนั่นจึงไม่ปรากฏชุดเกราะหรือว่าอาวุธใดออกมาเล็ดลอดให้เห็นเลยสักนิด นี่เขาทะลวงผ่านหน่วยรักษาความปลอดภัยที่ชั้นล่างมาได้อย่างนั้นหรือ เป็นนักฆ่าระดับสูงอย่างนั้นหรือ ไม่สิ นักฆ่าชั้นสูงไม่มีทางที่จะเผยตัวออกมาได้ง่ายเช่นนี้ พีกซอสครุ่นคิดถึงชื่อที่ปรากฏอยู่เหนือหัวของเด็กหนุ่มคนดังกล่าว แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามเค้นสมองที่มีอยู่มากสักแค่ไหนตัวเขาก็ไม่รู้สึกคุ้นเคยกับชื่อของเด็กหนุ่มนิรนามคนนี้เลยแม้แต่น้อย ไม่ใช่พวกติดอันดับอย่างนั้นเลยเนี่ย พีกซอสกวาดสายตามองไปยังเหล่าสหายทั้งหมดล้วนแต่ส่ายหัวออกมาพร้อมกัน ชิ เป็นแค่พวกไร้อันดับแต่กลับกล้ามาถึงที่นี่เชียวหรือน่าสมเพชจริงๆพีกซอสนั้นไม่ได้ให้ความสนใจในตัวเด็กหนุ่มคนนี้อีกต่อไป เขาออกปากกล่าวเตือนออกมาพร้อมๆกับขมวดคิ้วเล็กน้อย สถานที่นี้อยู่ในอาณาเขตของซิลเวอร์ไนท์ ฉันไม่รู้นะว่าแกมาถึงที่นี่ได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็รีบไสหัวกลับไปซะ เฮ้ยการที่สถานะพรางตัวของฉันหายไป นั่นมันหมายความว่าเฮลกาโอมันมองเห็นฉันอย่างนั้นสินะ เด็กหนุ่มคนดังกล่าวเมินเฉยต่อคำเตือนของพิกซอสเขาโยนผ้าคลุมทิ้งพร้อมๆกับพึมพำออกมาเบาๆ โอ้โห เสียงร้องอย่างตกใจถึงกับดังขึ้นจากทั่วทุกสารทิศ ชุดเกราะที่เด็กหนุ่มคนนี้ใส่อยู่นั้นนับว่าเป็นชุดเกราะที่ดูดีและมีความหรูหราเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่ามันจะทำมาจากโลหะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันได้ถูกออกแบบให้มีขนาดที่พอเหมาะกับคนใส่ ผิวของชุดเกราะมีลักษณะมันวาวเหมือนกับกระจก สีแดงเข้มถูกวาดตัดสลับกับสีดำและมีสีทองผสมผสานอย่างกลมกลืนงดงามอลังการ ส่วนที่ดูแปลกตาที่สุดคงจะหนีไม่พ้นหางโลหะที่มีความยาวประมาณ1 เมตร หางดังกล่าวมีความแหลมคมดุจดังดาบโลหะ โดยที่สิ่งนั้นเชื่อมต่ออยู่กับส่วนเกราะบริเวณก้นกบของเด็กหนุ่ม และสิ่งที่น่าตกตะลึงมากที่สุดนั่นก็คือการที่หางนั้นกำลังเคลื่อนไหวไปมาราวกับว่ามันมีสตินึกคิดเป็นของตัวเองได้ ก็เกราะนั่นมันอะไรกัน ชุดเกราะระดับ unique เกี่ยวกันเหรอ นี่นะว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นชุดเกราะระดับนี้เหล่าสมาชิกชั้นยอดของกิลด์จึงยากที่จะระงับความตื่นตระหนกของตัวเองเอาไว้ พีกซอสรีบตะโกนขึ้นเพื่อขัดจังหวะ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ทำไมพวกแกถึงยังไม่ยอมลากคอไอเด็กนี่ออกไปอีกนะฮะ เฮลกาโอกำลังจะเผยตัวออกมาหากว่าช่วงเวลานั้นมาถึงแล้วล่ะก็จะไม่มีใครในห้องนี้ที่ได้ออกไปแม้แต่คนเดียว ดังนั้นพวกเขาจึงจำเป็นจะต้องจัดการกับผู้บุกรุกก่อนที่เฮลกาโอจะปรากฏตัวออกมา เหล่าสมาชิกกิลด์ที่กำลังตื่นตะลึงเพราะชุดเกราะเมื่อครู่จึงรีบพยายามจะนำตัวเด็กหนุ่มคนดังกล่าวไป ติ้ง เฮลกาโอเจ้าแห่งเพลิงโลกันปรากฏตัว เสียงคำรามของเฮลกาโอได้ทำให้ทุกๆคนติดอยู่ในสถานะหวาดกลัว สถานะสับสนและสถานะอ่อนเพลีย เปลวเพลิงของเฮลกาโอได้ลดค่าสถานะป้องกันธาตุไฟลง 50% เสาอัคคีจะลุกโชนขึ้นเพื่อเผาผลาญร่างของทุกๆคน เปลวเพลิงค่อยๆลุกโชนขึ้นไปทั่วทั้งห้องอย่างเงียบๆเพียงชั่วพริบตาสมาชิกกิลด์กว่าครึ่งได้จบชีวิตลงในกองเพลิงโดยที่ไม่แม้แต่จะมีโอกาสได้ขัดขืน มีเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งเท่านั้นที่ยังคงสามารถยืนหยัดต่อสู้ต่อได้ พีกซอสประหลาดใจกับข้อความของระบบที่ปรากฏขึ้นเป็นอย่างมาก นี่ฉันได้ลงทุนเพิ่มค่าพลังป้องกันให้มากถึง 86% แล้วนะ แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะยังได้รับบาดเจ็บมากถึงขนาดนี้ มีความเป็นไปได้มากที่พวกเขาจะล้มเหลวอีกครั้ง ในขณะที่พิกซอสกำลังรู้สึกสิ้นหวังและหดหู่อยู่นั้น ใบหน้าของเขาก็ต้องเผยแววตาที่แสนตกตะลึง เด็กหนุ่มนิรนามคนเมื่อครู่ ในขณะที่คนอื่นๆกำลังถูกไฟคลอกจากเสาอัคคีที่ทรงพลัง แต่ว่าเขากลับกำลังเดินไปมาได้อย่างอิสระ สิ่งนั้นเป็นราวกับว่าพลังของเฮลกาโอไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเลยแม้แต่น้อย เฮ้ได้ยังไงกันนะเฮ้อ พีกซอสตกตะลึงจนต้องอ้าปากค้างกับสิ่งที่ได้เห็น ในขณะที่เฮลกาโอกำลังจะออกอาละวาดไล่สังหารคนในกิลด์ของเขาอย่างบ้าคลั่ง เด็กหนุ่มคนนี้กลับควักจอบสองหัวออกมาพร้อมๆกับเดินกลับไปยังกำแพงและทำการเริ่มขุด จึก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  เด็กหนุ่มนิรนามได้เหวี่ยงจอบด้วยท่าทางที่ทะมัดทะแมงพร้อมๆกับปาดเหงื่อ ริมฝีปากต่างก็กำลังบ่นพึมพำออกมาอยู่ตลอดเวลาไม่ยอมหยุด โอ้ยร้อนร้อนร้อนจะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ยพวกหินแร่เหล่านี้ทำไมมันถึงต้องโผล่มาเฉพาะตอนที่ monster boss ปรากฏตัวกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังฉันได้ตะลุยถ้ำมังกรด้วยจอบแค่เล็มนี้เป็นแน่เลย และแล้วทันใดนั้นเอง คลื่นลมอันร้อนระอุก็ได้พุ่งออกมาจากปลายไม้เท้าของเฮลกาโอที่กำลังกวัดแกว่งไปมา สายลมดังกล่าวพัดปะทะเข้ากับร่างของเด็กหนุ่มนิรนามอย่างรุนแรง พิกซอสนั้นคิดว่าเด็กคนนี้จะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส และคงจะสลบหมดสติไปทันทีเป็นแน่ แต่ว่าเขากลับต้องผิดคาด เด็กหนุ่มนิรนามคนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น โทษทีนะ นายตรงนั้นนะ เป็นครั้งแรกที่เด็กหนุ่มปริศนาหยุดการเหวี่ยงจอบ เขาหันมามองทางพิกซอสเล็กน้อยพร้อมๆกับกล่าวด้วยเสียงที่แสนหงุดหงิด นี่ นายมัวแต่ยืนบื้ออะไรอยู่นะฮะ ที่นี่มันร้อนนะ แล้วมันก็จะยิ่งร้อนมากขึ้นเรื่อยๆด้วย สิ่งที่เขาได้เห็นเมื่อครู่ มันคืออะไรกันแน่นะ พิกซอสพยายามตั้งสติอีกครั้งพร้อมๆกับถามออกไป ทำไม นายถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะ เด็กหนุ่มปริศนาตอบกลับอย่างไม่ได้ใส่ใจนัก อ๋อ นายรู้จักคำว่า Overgeared ไหมล่ะ เคล้งเคล้ง หางโลหะที่ติดอยู่กับปลายชุดเกราะของเด็กหนุ่มนิรนามได้พุ่งเข้าไปปะทะกับไม้เท้าของเฮลกาโอด้วยตัวเอง พิกซอสนั้นทำได้เพียงแค่ยืนอ้าปากค้างอย่างตกตะลึงกับสิ่งที่ตัวเองได้พบเห็นแค่เพียงเท่านั้น โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับทุกคนก็ได้จบแล้วนะสำหรับการเล่าเรื่องบทปฐมบทของนิยายเรื่อง ตำนานของช่างตีเหล็กนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในตอนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็ตอนที่ 1 นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในคลิปถัดไปนะครับที่จะมีขึ้นในช่องนี้นะแต่จะเป็นวันไหนก็ติดตามกันเอาไว้นะครับผมจะพยายามหาเวลามาทำให้นะแต่ไม่สัญญานะว่าจะเป็นวันไหนช่องเก่ายังคงทำนิยายเรื่อง Arc the Legend อยู่นะครับนิยายช่องนี้จะพยายามทำตั้งแต่ตอนที่ 1 ไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าจะไม่บินกันก่อนนะ See you again เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย